สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Slime นะครับ Isekai Memory นะครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำการ รี ไอ ดี นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นผ่านโหมด Tutorial มาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ หลังจากที่มาแนะนำการสร้างบ้านอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ย กดปุ่มนี้เมนูครับ พอมาเมนูเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมารับตัวของของรางวัลในกล่องได้เลยนะครับเนี่ย พอรับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ของรางวัลมันก็จะมีมันจะให้การ์ดมาตัวสุ่ม สิบเอ็ด ใบนะครับ แล้วก็ตัวคิตตันเนี่ย แล้วก็ให้ชูนาห้าดาวมาด้วย ทีนี้เนี่ยสำหรับการสุ่มตัวละครนะครับ กดตรงนี้ พอเราเข้ากดมาในแพ็คนี้เสร็จปุ๊บครับ ก็ให้เลือกที่ ตัวนี้เลยแพ็คสุดท้ายนะครับ ตัวแพ็คสุดท้ายเนี่ย เราก็จะสามารถสุ่มได้ สิบ ครั้งนะครับ คือตั๋วที่มันให้มาเนี่ย สิบเอ็ด ครั้งนะ แล้วก็เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูนะครับ อ่ากดสุ่มเลย ปุ่มนี้สามารถ skip ได้นะครับ skip ไปเลยโอ้ไม่มีตัวห้าดาวเลยนะครับ พอพอเสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้เราอยากจะรี ไอ ดี นะครับ กดปุ่มนี้เลย เมนูปุ่มเดิมครับ มาที่ปุ่มนี้ต่อครับ เนี่ยที่เป็นสามขีดเนี่ย ปุ่มนี้นะครับ กดปุ๊บ ทีนี้กดตัวนี้ครับ return to title screen เนี่ย พอกดปุ่มนี้เสร็จแล้วก็ อ่า มันจะกลับมาที่หน้าหลักนะครับ พอกลับมาหน้าหลักเนี่ย เรากดเมนูนะ กดเมนูแล้วก็ delete game data ครับ กด yes อ่า yes อีกทีนึง มันจะเป็นการลบข้อมูลตัวของเกมเราไปนะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะเข้าหน้านี้เสร็จปุ๊บเราก็เลือกภาษาที่เราต้องการได้เลยนะครับ อ่า เป็นอังกฤษ yes อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่เล่นผ่านครั้งแรกไปแล้วนะครับ ก็คือมันจะสามารถข้ามตัว tutorial ไปเลยได้เลยนะครับ ก็กด yes ไปเลยข้าม tutorial อ่ะกดไป ออไป กด start อ่ะพอเรากดตัวนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาขึ้นตัว อ่ะ อันนี้ตั้งชื่อ เราก็ตั้งอะไรไปก็ได้ครับ แล้วแต่ อ่า ลองตั้งดู ทีนี้เนี่ย มันจะมาขึ้นหน้านี้เลยเนี่ยสำหรับคนที่
仲間の加入が
อ่า เล่นผ่าน tutorial ไปแล้วนะครับ ก็ขึ้นหน้านี้มาเลย แล้วก็กดสุ่มตัวละครตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าสำหรับการสุ่มครั้งแรกเนี่ย ในตัวนี้นะครับ มันจะการันตีตัวห้าดาวให้เราหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดู
平和だね。
skip ข้ามไป เสียงนี้น่าจะเป็นลันก้าอ่าลันก้าจริงด้วย อ่า นี่ พอ พอตัวนี้เสร็จปุ๊บ
強力な仲間が加入しました。
อ่า ถ้าสำหรับคนที่
新たなクエストが解放されました。
สุ่มครั้งแรกแล้วได้ตัวที่เราไม่อยากเล่นนะครับ ก็มีวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าจะแบบไม่สร้างบ้านสร้างอะไรเนี่ยวิธีหนึ่งก็คือกดปิดเกมไปเลยครับ แล้วก็เข้าใหม่ แล้วก็ไปกดตัวเมนู แล้วก็ delete data ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่าสำหรับการแนะนำการ re ไอ ดี ตัวละครอย่างง่ายนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ